นี่คือรูน้ำแข็ง เขาจะหย่อนเบ็ดลงไป วันนี้มาดูเขาตกปลากัน แต่ตัวเองไม่ได้ตกหรอก เลยพาเดินมาดูที่เขามีที่ไว้ให้ อากาศค่อนข้างจะร้อนวันนี้ อันนี้ มีที่ มาตกปลาก็ต้องจ่ายนะ เขามีสวิตช์ให้ จ่ายในอินเทอร์เน็ต ในโทรศัพท์ อันนี้หมาเพื่อนแฟนเขามาตกปลา มันตามมาด้วย โน่นเขาตกอยู่โน่น เขามีที่นั่งให้เรียบร้อย แล้วก็มีโน่นเป็นห้องน้ำ อันนี้มีที่ปิ้งย่างเขาทำกับข้าว แล้วก็มีฟืนให้ โน่นเขามีฟืนให้ เดินไปหาสามีกับเพื่อน สองหนุ่ม
Jag ska tack och hämta några gånger.
Ja, man ska åka till Naisjärvi och hämta. Jag känner på mig att de...
Jaha.
Jag sa de gamla såna här traktorer bara där, de har ingen
Nu toppen då.
Ja, du pajar redan. Vad tror du mommo säger? Hon har sagt att det är glapp i det. Men ja, det är där. Kring korken nu vi kör. Ja, ska vi köra nu?
Ja, vi åker kör.